เรื่องราวของร่วมอุบัติการณ์ชนกันระหว่างดาราจักรและเทหวัตถุต่างๆในจักรวาล ในเอกภพที่เราอาศัยอยู่นั้น มีดาราจักร มีดาวฤกษ์ และเทหวัตถุต่างๆมากมาย ที่ล่องลอยอยู่ภายในเอกภพ ถึงแม้ว่าเอกภพจะมีอาณาบริเวณพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล แค่ในระยะเอกภพที่สังเกตได้ หรือ Observable Universe ก็มีพื้นที่ทรงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีแสงเข้าไปแล้ว แต่ก็ยังมีอุบัติการณ์ชนกันระหว่างดาราจักร และเทหวัตถุต่างๆที่สามารถตรวจพบได้ในจักรวาลของเรา ซึ่งในทฤษฎีแล้ว เอกภพที่เราสังเกตได้ อาจมีขนาดเล็กกว่าขนาดของเอกภพทั้งหมด และหลังจากนี้เรามาดูข้อมูลการเข้าชนกันในรูปแบบต่างๆที่สามารถตรวจพบได้ เริ่มจากการเข้าชนกันระหว่างดาราจักร การเข้าชนกันของดาราจักรนั้น มีผลต่อวิวัฒนาการของดาราจักรเป็นอย่างมาก การรวมตัวกันของดาราจักรนั้นพบได้ทั่วไปในยุคเริ่มแรกของเอกภพ ดาราจักรหรือGalaxyเป็นการรวมตัวกันอยู่ของกลุ่มดาวฤกษ์นับล้านดวง กับสสารระหว่างดวงดาวที่ประกอบไปด้วยแก๊ส ฝุ่น และสสารมืด ยึดโยงอยู่ร่วมกันด้วยแรงโน้มถ่วง มีขนาดเล็กและใหญ่แตกต่างกันไป มีตั้งแต่ดาราจักรแคระหรือ Dwarf Galaxy ที่มีจำนวนดาวฤกษ์ไม่กี่สิบล้านดวง ไล่ไปจนถึงดาราจักรขนาดยักษ์ หรือ Giant Radio Galaxy หรือ จี อาร์ จี ที่มีจำนวนดาวฤกษ์นับล้านล้านดวงอยู่ภายใน และโคจรรอบศูนย์กลางมวลจุดเดียวกัน มีความยาวที่เป็นแนวตรง รวมแล้วคาดว่าอาจจะยาวเกิน สองจุดสาม ล้านปีแสงเลยทีเดียว มีการแบ่งGalaxyเป็นชนิดต่างๆ โดยจำแนกจากลักษณะที่มองเห็น รูปแบบที่พบโดยทั่วไปคือ ดาราจักรรี หรือ Elliptical Galaxy มีรูปแบบที่เป็นทรงรี และดาราจักรชนิดก้นหอย Spiral Galaxy มีรูปแบบที่แบนราบเหมือนจาน โดยภายในมีแขนฝุ่นที่เป็นวงโค้ง ดาราจักรที่มีรูปร่างไม่แน่นอนหรือแปลกประหลาดเรียกว่า ดาราจักรแปลก หรือ Peculiar Galaxy ดาราจักรชนิดนี้เกิดมาจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างดาราจักร และอาจมีองค์ประกอบของฝุ่นและแก๊สที่ไม่เป็นไปตามปกติ ซึ่งมาเกิดจากการถูกรบกวนด้วยแรงโน้มถ่วงของดาราจักรข้างเคียง อัตรากิริยาระหว่างดาราจักรในลักษณะนี้ อาจส่งผลให้ดาราจักรมารวมตัวกัน และทำให้เกิดสภาวะที่ดาวฤกษ์มาจับกลุ่มกันมากขึ้น และกลายสภาพไปเป็นดาราจักรที่สร้างดาวฤกษ์ดวงใหม่ๆ เรียกว่าดาราจักรชนิดดาวกระจาย หรือ Starburst Galaxy นอกจากนี้ก็ยังมีดาราจักรขนาดเล็กที่ปราศจากโครงสร้างที่เชื่อมยึดโยงกัน เรียกว่าดาราจักรไร้รูปแบบ หรือ Irregular Galaxy การชนกันระหว่างดาราจักรเกิดขึ้นเมื่อดาราจักรทั้งสองเคลื่อนที่ตัดผ่านซึ่งกันและกัน และมีโมเมนตัมสัมพัทธ์มากพอที่พวกมันจะไม่รวมตัวเข้าด้วยกัน โดยทั่วไปบรรดาดาวฤกษ์ที่อยู่ในดาราจักรที่กำลังจะชนกันนั้น พวกมันจะสามารถเคลื่อนผ่านทะลุกันไปได้ โดยไม่เกิดการชนกับดาวฤกษ์ดวงอื่นๆเลย เพราะว่าพื้นที่ว่างระหว่างดวงดาวนั้น มีระยะห่างที่ไกลจากกันมาก ทำให้ดาวส่วนมากไม่ได้รับผลกระทบจากการเข้าชนกันของสองดาราจักร แต่บรรดาแก๊สและฝุ่นที่ล่องลอยอยู่ในพื้นที่ว่างระหว่างดวงดาวของดาราจักรทั้งสอง อาจได้รับผลกระทบจากการเข้าชนกัน แก๊สและฝุ่นจะมีอัตรกิริยาต่อกัน สสารระหว่างดวงดาวจะถูกรบกวนและบีบอัด ทำให้เกิดกระบวนการสร้างดาวฤกษ์ดวงใหม่ในจำนวนมหาศาล เรียกว่า Tidal Tail ตัวอย่างการก่อตัวในลักษณะนี้ พบได้ใน Galaxy เอ็น จี ซี สี่หกเจ็ดหก หรือดาราจักรหนวดแมลง รูปแบบการเข้าชนกันระหว่าง Galaxy นั้น มีผลทำให้รูปร่างของ Galaxy ใด Galaxy หนึ่ง หรืออาจทั้งสองบิดเบี้ยวไปจากเดิม อาจทำให้เกิดโครงสร้างในรูปแบบวงแหวนขึ้น ในกรณีที่เกิดการรวมตัวกันของ Galaxy เข้าด้วยกัน โดยที่ข้ามขั้นตอนการร่ายรำการเต้นระบำของ Galaxy ทั้งสองไป อาจเนื่องมาจากอัตรกิริยาและโมเมนตัมสัมพัทธ์ระหว่าง Galaxy ทั้งสองนั้น มีไม่มากพอที่จะสามารถเคลื่อนที่ผ่านทะลุกันไปได้ Galaxy ทั้งสองจะค่อยๆรวมตัวเข้าด้วยกัน จนกลายเป็น Galaxy ใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม การรวมตัวกันนั้นสามารถทำให้สันฐานของดาราจักรใหม่แตกต่างไปจากเดิม หากว่าดาราจักรหนึ่งนั้นมีมวลที่มากกว่ามาก จะเกิดผลลัพธ์ที่เรียกว่าการกลืนกินของดาราจักร หรือ Galactic Cannibalism Galaxy ที่มีขนาดใหญ่กว่าแทบจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลย ส่วน Galaxy ที่มีขนาดเล็กกว่านั้น จะแตกกระจายออกเป็นเสี่ยงๆ และถูกล้อมรวมเข้ากับ Galaxy ที่มีขนาดใหญ่กว่า Galaxy ทางช้างเผือกเองก็กำลังอยู่ในกระบวนการกลืนกินของดาราจักร Galactic Cannibalism เช่นกัน โดยที่ Galaxy ทางช้างเผือกของเรา มันกำลังกลืนกินดาราจักรแคระคนยิงธนู และดาราจักรแคระสุนัขใหญ่ หรือ Canis Major Dwarf Galaxy ดาราจักรแคระคนยิงธนู Sagittarius Dwarf Galaxy เป็นดาราจักรทรงรีขนาดเล็ก ที่อยู่ในกลุ่มดาวคนยิงธนู อยู่ห่างจากโลกเพียง สองหมื่นห้าพัน ปีแสง และอยู่ห่างจากใจกลาง Galaxy ทางช้างเผือกของเราไปประมาณ สี่หมื่นสองพัน ปีแสง เป็น Galaxy แคระที่อยู่ใกล้กับ Galaxy ทางช้างเผือกมากที่สุด ซึ่งจริงๆแล้วมันอยู่ติดกับแขนข้างหนึ่งของ Galaxy ทางช้างเผือกด้วยซ้ำ ส่วนดาราจักรแคระสุนัขใหญ่ Canis Major Dwarf Galaxy มันอยู่ห่างจากใจกลางทางช้างเผือกไปประมาณ สี่หมื่นสองพัน ปีแสง เป็น Galaxy แคระที่กำลังจะล่มสลาย เนื่องจากถูกแรง Tidal Force ของ Galaxy ทางช้างเผือกฉีกกระชาก ดาวฤกษ์ที่อยู่ภายใน Galaxy แคระนี้ ส่วนใหญ่มักจะเป็นดาวฤกษ์ที่มีอายุมากแล้ว และในอีก สี่พัน ล้านปีข้างหน้าคาดว่าจะเกิดการเข้าชนกันของ Galaxy Andromeda และ Galaxy ทางช้างเผือก ซึ่งมันจะเป็นการเข้าชนกันระหว่างสอง Galaxy ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มกระจุก Galaxy ท้องถิ่น Local Group ซึ่งทั้งสอง Galaxy นี้กำลังเคลื่อนที่เข้าหากันด้วยอัตราเร็วที่สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อวินาที ถึงแม้ว่า Galaxy ทางช้างเผือกจะไม่เคยรวมตัวเข้ากับ Galaxy ขนาดใหญ่ใดๆแบบ Galaxy Andromeda นี้มาก่อนเลย แต่ก็มีการค้นพบหลักฐานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆว่า Galaxy ทางช้างเผือกนั้นได้เคยชนและหลอมรวมเข้ากับบรรดา Galaxy แคระต่างๆ ที่มีขนาดเล็กกว่า ซึ่งการเกิดอัตรกิริยาระหว่างวัตถุขนาดใหญ่ในอวกาศนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยมากนัก ยิ่งเวลาผ่านไปมากเพียงใด การเข้าชนหลอมรวมของระบบดาวที่มีขนาดใหญ่พอๆกัน ก็ยิ่งมีการพบเห็นได้ยากขึ้นเท่านั้น Galaxy ส่วนมากจะยังคงสภาพเดิมโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงมานานหลายพันล้านปีแล้ว และอัตราการถือกำเนิดของดาวฤกษ์ก็อาจจะผ่านจุดสูงสุดไปเมื่อราว หนึ่งหมื่น ล้านปีมาแล้ว ต่อไปจะเป็นข้อมูลของการชนกันระหว่างหลุมดำ การเข้าชนกันระหว่างหลุมดำ มันเป็นอุบัติการณ์ที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก หลังจากการรวมตัวกันของหลุมดำเมื่อ เจ็ดพัน ล้านปีที่แล้ว มันก่อให้เกิดคลื่นความโน้มถ่วงที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีการตรวจพบ แผ่กระจายส่งผ่านห้วงอวกาศมาถึงโลก ด้วยแรงโน้มถ่วงที่มหาศาลของหลุมดำ เมื่อถึงจุดที่กำลังจะเข้าชนกัน ในวินาทีที่เขตของขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon ลุกล้ำเข้าหากัน จะเกิดการปลดปล่อยพลังงานมหาศาลในลักษณะของ Ripple หรือคลื่นกระเพื่อม แผ่ขยายออกไปในกาลอวกาศ ซึ่ง Ripple นี้จะถูกเรียกว่า Gravitational Wave อุปกรณ์สังเกตการณ์คลื่นความโน้มถ่วงสามแห่ง ในโครงการร่วมมือกันระหว่างหอสังเกตการณ์คลื่นความโน้มถ่วงไลโก ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตรวจจับและศึกษาเกี่ยวกับคลื่นความโน้มถ่วง Gravitational Wave โดยเฉพาะหอสังเกตการณ์ไลโกที่ตั้งอยู่ในลิวิงสตัน ลุยเซียนา และแฮนฟอร์ด วอชิงตัน โดยหอสังเกตการณ์ทั้งสองแห่งนี้จะตั้งอยู่ห่างจากกันถึง สามพัน กิโลเมตร เพื่อที่จะสามารถตรวจจับ Gravitational Wave ที่อ่อนแอและแผ่วเบามากๆได้ หอสังเกตการณ์ไลโกสามารถตรวจจับคลื่นความโน้มถ่วง Gravitational Wave ที่มีความรุนแรงและทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยตรวจพบมา โดยคลื่นความโน้มถ่วงนี้เปรียบเทียบได้กับการปลดปล่อยพลังงานจากดวงอาทิตย์พร้อมๆกันมากถึงแปดดวงในคราวเดียว อุบัติการณ์นี้ได้สร้างความสั่นสะเทือนให้กับปริภูมิเวลาหรือ Space Time ปลดปล่อยคลื่นกระแทกแผ่ออกไปทุกทิศทุกทาง หลังจากเหตุการณ์ของหลุมดำขนาดเล็กคู่หนึ่งที่อยู่ห่างจากโลกไปประมาณ เจ็ดพัน ล้านปีแสงได้เข้าชนกัน ซึ่งอยู่ในช่วงที่เอกภพมีอายุได้เพียงครึ่งเดียวของปัจจุบัน ซึ่งหลังจากการเข้าชนและหลอมรวมตัวเข้าด้วยกัน ทำให้หลุมดำนี้มีน้ำหนักมวลเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เท่าของมวลดวงอาทิตย์ ถือเป็นหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าหลุมดำขนาดกลาง Intermediate Mass Black Hole หรือ ไอ เอ็ม บี เอช ที่มีน้ำหนักมวลอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งแสน เท่าของมวลดวงอาทิตย์นั้นมีอยู่จริง หลังจากที่มันได้เคยเป็นปริศนาของวงการดาราศาสตร์นี้มาอย่างยาวนาน ทีมนักวิทยาศาสตร์ของโครงการความร่วมมือระหว่างไลโก้และเวอร์โก ได้ระบุว่าในการตรวจจับคลื่นความโน้มถ่วงนั้น คล้ายกับวิธีการดักฟังสัญญาณเสียงที่มาจากห้วงอวกาศ ซึ่งตามปกติแล้วสัญญาณที่ได้รับนั้นจะมีความแผ่วเบาและไม่รุนแรงมากนัก แต่การเข้าชนกันของหลุมดำคู่นี้ ได้ทำให้เกิดสัญญาณที่ทรงพลัง โดยความถี่นั้นเพิ่มขึ้นจาก สามสิบ เฮิรตซ์ ไปเป็น แปดสิบ เฮิรตซ์ ภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที โดยคลื่นความโน้มถ่วงนี้มีชื่อว่า จี ดับเบิลยู หนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองหนึ่ง ซึ่งเกิดจากการเข้าชนและรวมตัวกันของหลุมดำคู่ ที่มีน้ำหนักมวลราวๆ หกสิบห้า กับ แปดสิบห้า เท่าของมวลดวงอาทิตย์ ซึ่งจากข้อมูลนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่า การที่มีหลุมดำขนาดนี้อยู่ในเอกภพนั้น อาจแสดงว่าพวกมันได้เกิดมาจากการรวมตัวกันของหลุมดำขนาดเล็ก ที่มีอยู่ก่อนหน้านั้นก็เป็นได้ ซึ่งตรงกับสมมติฐานที่ว่าหลุมดำขยายตัวและเติบโตด้วยการเข้าชนและรวมตัวกันหลายต่อหลายครั้ง จนมีขนาดที่ใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆ และกลายมาเป็นหลุมดำมวลยิ่งยวดในที่สุด และต่อไปจะเป็นข้อมูลของการเข้าชนกันของดาวนิวตรอน การเข้าชนกันระหว่างดาวนิวตรอน หอสังเกตการคลื่นความโน้มถ่วงไลโก้และเวอร์โก สามารถตรวจพบคลื่นความโน้มถ่วง gravitational wave ที่พัดผ่านโลกไป มันเป็นลูกคลื่นขนาดเล็กกว่าลูกคลื่นที่ผ่านมา สัญญาณแรกของลูกคลื่นเริ่มตรวจจับได้เป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อเวลา สิบสองจุดสี่หนึ่ง นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น จากการทำงานของหอสังเกตการณ์ทั้งสามร่วมกัน ทำให้สามารถระบุตำแหน่งของแหล่งกำเนิดคลื่นความโน้มถ่วง gravitational wave ได้อย่างแม่นยำ โดยคลื่นความโน้มถ่วงที่ตรวจจับได้ในครั้งนี้มีชื่อว่า จี ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด จากการวิเคราะห์สัญญาณคลื่นความโน้มถ่วงมีข้อบ่งชี้ว่า วัตถุที่เป็นต้นกำเนิดของคลื่นความโน้มถ่วงในครั้งนี้ เป็นวัตถุสองดวงที่ตีวงเข้าหากัน แล้วเข้าชนล้อมรวมกันในที่สุด ต่างจากกรณีของคลื่นความโน้มถ่วงที่ตรวจจับได้ก่อนหน้านี้ มันเป็นการเข้าชนกันระหว่างหลุมดำที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์หลายสิบเท่า คลื่นความโน้มถ่วงที่สามารถตรวจพบได้ในครั้งนี้ พิกัดของวัตถุต้นกำเนิดคลื่น จี ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด นั้น มีน้ำหนักมวลที่ต่ำกว่าน้ำหนักมวลของหลุมดำมาก ดวงหนึ่งมีน้ำหนักมวลเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าของมวลดวงอาทิตย์ ส่วนอีกดวงมีน้ำหนักมวลประมาณ หนึ่งจุดหก เท่าของมวลดวงอาทิตย์ ซึ่งนี่เป็นระดับของน้ำหนักมวลของดาวนิวตรอน คลื่นความโน้มถ่วงที่หอสังเกตการณ์ความโน้มถ่วงไลโก้และเวอร์โกตรวจจับได้ในครั้งนี้เริ่มจากความถี่ไม่กี่สิบเฮิรตซ์ แล้วจึงค่อยๆเพิ่มความถี่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นความถี่สูงสุดเท่าที่หอสังเกตการณ์คลื่นความโน้มถ่วงไลโก้จะสามารถตรวจวัดได้ ใช้เวลาในการตรวจวัดคลื่นทั้งหมดราวๆ หนึ่งร้อย วินาที ซึ่งต่างจากหลายครั้งที่ผ่านมา สามารถตรวจวัดได้ในระยะเวลาเพียงสั้นๆ ไม่ถึง หนึ่ง วินาทีเท่านั้น ในขณะที่มีการแผ่กระจายคลื่นความโน้มถ่วง gravitational wave ดาวนิวตรอนทั้งสองมีระยะห่างจากกันเพียง สามร้อย กิโลเมตรเท่านั้น พิกัดแหล่งกำเนิดคลื่นอยู่ห่างจากโลกไปประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีแสง หลุมดำเป็นเทหวัตถุที่มีความโน้มถ่วงสูงมาก ซึ่งแม้แต่แสงก็ไม่สามารถหนีออกจากขอบไฟเหตุการณ์ของหลุมดำได้ ดังนั้น คลื่นความโน้มถ่วง gravitational wave ที่เกิดมาจากการเข้าชนกันของหลุมดำ จึงเป็นคลื่นความโน้มถ่วงที่มืดสนิท เพราะว่าจะไม่มีอนุภาคโฟตอนของแสง หรือรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใดๆ ที่สามารถแผ่ขยายออกมาภายนอกได้ แต่ว่าการเข้าชนกันของดาวนิวตรอนไม่เป็นเช่นนั้น จากแบบจำลองการชนของดาวนิวตรอน ผลกระทบจากการชนจะมีการแผ่คลื่นความโน้มถ่วง gravitational wave รวมถึงมีการแผ่รังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาในทุกย่านความถี่ มีกล้องโทรทัศน์ทั่วโลกทั้งภาคพื้นดินและบนวงโคจรในย่านความถี่ต่างๆ สามารถตรวจจับสัญญาณได้ หลังจากที่คลื่นความโน้มถ่วง gravitational wave แผ่มาถึงยังโลกราวๆ หนึ่งจุดเจ็ด วินาที กล้องโทรทัศน์อวกาศเฟอร์มี หรือ Fermi Gamma Ray Space Telescope ที่กำลังโคจรรอบโลก เป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศที่ใช้สำหรับการตรวจจับแสงวาบของรังสีแกมมา หรือ Gamma Ray Burst หรือ จี อาร์ บี ได้มีการตรวจพบการระเบิดของรังสีแกมมาในทิศทางและเวลาเดียวกันกับการตรวจพบคลื่นการระเบิดครั้งนี้ โดยหอสังเกตการคลื่นความโน้มถ่วงไลโก้ จากการวิเคราะห์สัญญาณการแผ่รังสีแกมมานี้ จุดกำเนิดคลื่นมีพิกัดอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน นั่นทำให้สามารถยืนยันได้ว่าการระเบิดแสงวาบของรังสีแกมมาที่ตรวจพบพร้อมกับคลื่นความโน้มถ่วง gravitational wave ทั้งสองอย่างนี้เกิดมาจากเหตุการณ์เดียวกัน จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน การระเบิดแสงวาบของรังสีแกมมาหรือ จี อาร์ บี ที่กล้องโทรทัศน์อวกาศเฟอร์มีสามารถตรวจจับได้ในครั้งนี้ เป็นแสงวาบรังสีแกมมาชนิดสั้น ซึ่งเป็นการพิสูจน์ได้ว่า สาเหตุการระเบิดแสงวาบของรังสีแกมมาหรือ จี อาร์ บี ชนิดสั้นนั้น เกิดมาจากการเข้าชนกันของดาวนิวตรอนนั่นเอง โดยคาดการณ์ว่าในขณะที่ดาวนิวตรอนทั้งคู่กำลังตีวงเข้าหากัน ส่งผลให้ปริภูมิเวลา Space Time รอบๆ เกิดการบิดเบี้ยวและยืดออก แผ่ขยายพลังงานออกมาในรูปแบบของคลื่นความโน้มถ่วง gravitational wave และเมื่อดาวนิวตรอนทั้งคู่เข้าชนกัน จะหลอมรวมเข้าด้วยกันจนกลายเป็นดาวนิวตรอนเพียงดวงเดียว พร้อมกับการเกิดระเบิดแสงวาบรังสีแกมมา จี อาร์ บี ที่รุนแรงออกมาในระยะเวลาสั้นๆ คล้ายกับการระเบิดแบบซุปเปอร์โนวา แต่มีความสว่างมากกว่าหลายเท่า นักดาราศาสตร์ได้ประเมินว่า ในแต่ละ Galaxy อาจมีการเข้าชนกันของดาวนิวตรอนทุกๆ หนึ่งหมื่น ปีโดยประมาณ และหลังจากนี้เป็นข้อมูลการเข้าชนกันระหว่างดาวฤกษ์ การชนกันของดาวฤกษ์ในจักรวาล เข้าชนกันระหว่างเทหวัตถุต่างๆนั้น สามารถเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นดาวแคระขาว ดาวฤกษ์ในลำดับหลัก ดาวยักษ์แดง ดาวนิวตรอน หลุมดำ ดาวฤกษ์ที่ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันยังคงมีการทำงาน หรือดาวฤกษ์ที่หยุดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันไปแล้ว ไม่มีการหลอมอะตอมเกิดขึ้นอีกต่อไป เมื่อวันที่ สอง กันยายน ปี สองพันแปด นักดาราศาสตร์ได้มีการตรวจพบการรวมตัวกันของดาวฤกษ์ในกลุ่มดาวแมงป่องที่มีชื่อว่า วี หนึ่งสามศูนย์เก้า Scorpii ได้เป็นครั้งแรก เป็นการรวมตัวกันของดาวฤกษ์ในกระบวนการที่เรียกว่า โนวาสีแดง หรือ Luminous Red Nova เป็นการระเบิดของดาวฤกษ์ที่คาดว่าอาจจะเกิดมาจากการเข้ารวมตัวกันของดาวฤกษ์สองดวง พวกมันมีแสงสว่างสีแดงและเส้นโค้งของแสงที่โดดเด่น และจะค่อยๆจางหายไป โนวาสีแดงนั้นไม่มีความเกี่ยวข้องกับการระเบิดโนวาแบบมาตรฐาน ที่เป็นการระเบิดบนพื้นผิวของดาวแคระขาว หรือ White Dwarf Star ดาวฤกษ์ วี หนึ่งสามศูนย์เก้า Scorpii มันเป็นดาวฤกษ์ดวงแรกที่มีหลักฐานที่ทำให้สรุปได้ว่าระบบดาวคู่นี้ได้ยุติวิวัฒนาการดาวด้วยการเข้าชนและหลอมตัวเข้าด้วยกัน มันกับดาวฤกษ์ วี แปดสามแปด โมโนเซโรติส เป็นดาวแปรแสงสีแดงอยู่ในบริเวณกลุ่มดาวยูนิคอร์น อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ของเราไปประมาณ สองหมื่น ปีแสง และดาวฤกษ์ วี สี่สามสอง ซาจิทารี อยู่ในบริเวณกลุ่มดาวราศีธนู ทำให้นักดาราศาสตร์สามารถระบุดาวเหล่านี้ได้ว่าเป็นดาวฤกษ์ระบบคู่ที่มีการเข้าชนและหลอมตัวเข้าด้วยกัน มีการตรวจพบเทหวัตถุจำนวนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ที่มีการแสดงถึงลักษณะการเกิดโนวาสีแดงในช่วงเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมา ค่าความสว่างของการระเบิดที่เกิดขึ้นในแบบโนวาสีแดงที่ส่องสว่างนั้น อยู่ระหว่างการระเบิดแบบซูเปอร์โนวาซึ่งมีความส่องสว่างกว่ามาก และการระเบิดแบบโนวานั่นมีความสว่างที่น้อยกว่า แสงที่มองเห็นจะเป็นแสงสีแดงอย่างชัดเจน และมีการคงอยู่เป็นเวลานานหลายสัปดาห์ หรืออาจนานหลายเดือน หลังจากนั้นแสงจะค่อยๆหรี่ลง และมีสีออกไปในทางสีแดงมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อแสงที่อยู่ในสเปกตรัมที่ตามนุษย์นั้นสามารถมองเห็นได้เริ่มหรี่ลง แสงในช่วงคลื่นย่านอินฟราเรดจะเริ่มสว่างขึ้นและจะคงอยู่เป็นเวลานาน ซึ่งโดยปกติแสงจะมีความสว่างขึ้นและหรี่ลงสลับกันไปมาอยู่หลายครั้ง ต่อไปจะเป็นข้อมูลของการเข้าชนกันระหว่างดาวเคราะห์ การชนกันของดาวเคราะห์มีแนวคิดหนึ่งที่เสนอว่าอาจมีการชนกันครั้งใหญ่ระหว่างโลกกับเทหวัตถุดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ นักวิทยาศาสตร์ส่วนมากยอมรับกันโดยทั่วไปว่า ดวงจันทร์นั้นเกิดขึ้นมาจากการเข้าชนกันครั้งใหญ่เมื่อในอดีตเมื่อ สี่พันห้าร้อย ล้านปีที่ผ่านมา เมื่อมีเทหวัตถุขนาดเกือบเท่าดาวอังคารดวงหนึ่ง พุ่งเข้าชนกับโลก โดยวัตถุดวงนี้มีชื่อว่าเทีย ผลจากการพุ่งเข้าชนกันทำให้เศษเนื้อดาวของดาวทั้งสอง สาดกระจายออกไปรอบๆ และโคจรรอบโลก ต่อมาเศษซากที่เหลือจากการชนเหล่านั้น ได้ก่อตัวกันจนกลายเป็น ดวงจันทร์ในปัจจุบัน การพิสูจน์ทฤษฎีที่ผ่านมา ได้มุ่งเน้นไปที่การวัดอัตราส่วนระหว่างไอโซโทปของออกซิเจน ไทเทเนียม ซิลิคอน และธาตุอื่นๆ วัตถุต่างๆในระบบสุริยะนั้น มีอัตราส่วนเหล่านี้แตกต่างกันออกไป แต่ในกรณีของโลกกับดวงจันทร์ กลับมีค่าตัวเลขที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งขัดแย้งกับทฤษฎีที่แสดงว่า ดวงจันทร์นั้นเกิดขึ้นส่วนใหญ่จากเนื้อดั้งเดิมของเทีย หากทฤษฎีกำเนิดดวงจันทร์นี้เป็นจริง ดวงจันทร์ก็ควรจะมีอัตราส่วนของไอโซโทปที่แตกต่างจากโลก